กำลังสิกำลังสิเอือบลิ้นเด้อกำลังกำลังอันสิเอือบสิเอือบอันนั้นน่ะเฮ็ดอันนั้นเอือบบ้านเฮาเฮ็ดอันนั้นสูตรบ้านเฮาเออกำลังสิเอือบอันนั้นลิ้นงัว สะดวกสิเฮ็ดอันนั้นบาร์บีคิวเอิ้นให้พ่อแม่พี่น้องที่มาเยี่ยมยามที่มาอันนั้นน่ะ มามายามเอออันนั้นพอได้แก้มเหล่ากันเนาะ
เก่งใจกันนะว่า
เป็นปาร์ตี้
ข่อยเหตุการณ์กลางคืน
เฮ็ดอันนั้นบุญน้ำลุงจง
ข่อยก็บ่ได้สู่โทรหาเดี๋ยวนี้นะ ว่าแล้วเธอข่อยชวนไปวัด
แต่เราจะได้บุญเนาะหลาย คนหุ่มหัวต่อตุ้ม
เราเราเราใส่ถุงเราก็บ่รู้
พุ่นอันเครื่องหอมเพิ่นกำลังซอยแล้วจะซอยแล้วแล้วก็ตำแล้วก็มาเอือบอันนี้ ว่าอันนั้นวิธีเอือบของลิ้นงัวของอันนั้น อยู่อันเนี้ยเอ่ออยู่ Connecticut เนาะ เออ Connecticut
แล้วป้าทำมันนี่มาแต่ไสนี่
มาโอ้มา
บอสตัน
มาแต่บอสตันเออมาแต่บอสตันแม่ครัวมาจากบอสตันเด้อเออกันสนใจกะออเดอร์มาได้ทุกเวลาเออมาซอยครัว เป็นแม่ครัวคนใหม่
มันมีคนชาวเมาแล้ว
มีแนวบดเหรอ
ตำเทโค
แกนก็ได้ แล้วมาอันปวดตา แล้วข่อยก็ไปเห็นเพิ่นอยวน ลูกเขยเพิ่นมาว่าพี่พาไป เขาก็บด
โอ้ยเขามักใส่กำลัง อืมเพื่อนเขาเขาก็ยังบ่เห็นเออมีอยู่ยังบ่เห็น มีก็ยังบ่เห็นดูมันบ่
ป้าจะเป็นยังนอนเมื่อย
กาแฟก็บ่แซ่บบ่แซ่บตู้ เข้าไปแล้วบ่แซ่บบ่แซ่บ
บินแซ่บอยู่บันอยู่ในเข้มเขาเข้ม
เราเปลี่ยนไปเราต้องเราโลกเขาเชื่อเขา
ไปเลยใจ
เพราะว่ามึง กินน้ำกันโน่โน่คน
ลิ้นแล้วนี่
มันเจ็บเจ็บ
ลิ้นได้เห็น
บ่เจ็บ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  เออโอ้ยมึงซาบ่เซ่ยังดอกเอาลดหน่อยหนึง
จะใส่หลายน้ำตาล
โนโนโนจ้า
อืมเพราะว่าแนวอื่นอ่ะ อันพวกแป้งนวดใส่หลายกว่าน้ำตาลก็ได้ดอก
อ้าวใส่ลายแซ่บหลาย
นั่นแหละนั่นแหละ หมดแหละน้ำมันหอยแล้วทองใส่แล้วก็ขันหน่อย โอ้ยสิใส่เต็มสติงตามใจมาก
บ่น้ำมันหอยให้
เออ ให้มันตามใจแม่ครัวน่ะแม่
แม่ครัวเรา
เออ เขาเขาเขาเป็นแม่ครัวเขากะได้เขาว่ามันสำหรับมันแซ่บแล้วเออเนาะ
แม่ครัวอยู่อันเดอร์ฮอสเตส
เออคันลิ้นเขาหน่อย เออ
ลิ้นไผ
ลิ้นเออแม่นลิ้นงัวบ่แม่นลิ้นหอ เออ
สบายดี
ລີ້ນງົວ ລີ້ນງົວ ບໍ່ແມ່ນລີ້ນເຮົາ
ฮะ
ເອີ ລີ້ນ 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 ເອີ ເລຍໃຫ້ແນ່ ຂໍເລຍໃຫ້ແນ່ ເລຍນ້ອງແນ່ ຂໍເລຍນ້ອງແນ່ ເອີ ເລຍລີ້ນໃຫ້ແນ່
เดี๋ยวพูดกันใกล้ๆนี่แหละวันนี้เมาละเมื่อเช้านี่ผัดมีเรื่องขึ้นบ้านไม้ตักบาตรไปส่งสาว
เอาเอาเอาคุณนั่งคุณนั่งเอาเอา
ไปส่งสาวแล้ววันนี้เขาจะว่า
เอา ไปนี่
ดังแทบ
ลงมานี่เนาะ
สองยูทูบ
กินเสียวหวาบ่ได้เลยป้ามา
เพิ่นก็ว่าคนสิมาจะคืนคุณ
ว่าคนถามเขาเขาเมื่อคืนนี่คุณบ่เห็น
ขั้นขั้นขั้นมองหาหน้าที่เด้อบ่ให้เกินขี้ข้า
เอาจะซิปซะ
เนาะเพราะว่าแม่แม่ครัวเคิกอันกินอันก่อนอีเขียว
อยู่อเมริกาก็มีข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อนี่กำลังนึ่งข้าวเหนียว
เอาซีมก็ได้
เดี๋ยวยังเห็นนั่นนั่นได้พยา
โอ้ยพยาธิน้ำเหล่ากินมัน
กำลังหนึ่งข้าว
แซ่บแล้วแซ่บแล้วตู้เรียบร้อยแซ่บขนาดอืมบ่ได้เค็มอีก คิดทอดอายคิดทอดอายสิเฮ็ดจังได
ข่อยโอเคอยู่ดอกข่อยบ่บ่
สายโสดผู้เฒ่าผู้หนุ่มอยู่หันกันหมด
แก้มามา
มาเอากันอยู่ที่ที่บอก
ให้ไปจิบไปกินนี่เนาะ
แย่แย่
โอ้เดียวว่าปี
ไอ้มา
ไฟทาง
ไปพ่อแล้ว
แล้วเขาจะมาเอาอยู่เชิดมาเห็นกันอยู่เชิดมาเอากันอยู่น้ำเชิด
ข่อยก็ยังมาเอา
เชิดเช่น
ที่นี่คือกันก็มาแต่งงาน
ถ่ายเอาหนิงได้แล้วคุณงาม
ประธานทางบ่มีแต่ว่าค่อยเป็นประธานจัดงานบัดนี้
ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวนี่
บ่
ผู้หนึ่งอุ้มมาผู้หนึ่งอุ้มไปผู้หนึ่งตัว
เอาเอาสิทายคือกันเลยนะเอาเปลี่ยน
ปิ้งลิ้นปั่นกินเด้ออ่ะอันนี้ลิ้นลิ้นเด้อนี่เด้อนี่เด้อลิ้นลิ้นลิ้นงัวบ่แม่นสิ้นงัวเด้อ
ผมไม่ลิ้นคนเด้อลิ้นงัว
อ่าลิ้นงัว
ลิ้นงัว
เขาเขาประตูนี่เขาแค่ว่าซื้อมากินน้ำมูน้ำคู่นี่เออมูคู่มาเนาะเขาอาจจะนะ
ต้องนั่นหรอกไอ้ลุงก็มาแต่มาแต่บอสตัน support
เออลุงนี่ลุงลุงใหญ่เพิ่นซื้อมาซื้อมาได้ต่างรัฐ
เออมาแต่บอสตันพุ่นละมาซาชูเซตส์
เออ
อันนี้รัฐคอนเนตทิคัตอันนี้
นิ่งเพียนนิ่งเพียน
อืมกูกูกูไปตอนเขาจังเฮ็ดกินพวกกินกูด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 โอ้ดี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 หอมดีเนาะบวกเอาหัวผักบัวใหญ่มันถือถือมันออกตัดหัวบัวถือถือถือมันออกมีแค่มาสองสามไปเยอะโอ้จะกินไปโพดตัวนั้นต้นใหญ่มันบ่ได้กิน
ตัดตัวใหญ่ตอนน้อยเนาะ
เอาป้าเจ้าคุกเรามาเราก็น้องสาวกระเบิงเรือนน้องกระเบิงโอ้ป้าเฮ็ด
Close it, get hotter.
เดี๋ยว
มันก็มีห้างรถไปใส่มาเอาไปก็ห้างรถนี่ฮะค่อยกินบักแอนค่อยนะ No ไปฮะ No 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 เงินลุงอยู่นี่
ปิ้งลิ้นเด้อนี่เด้อลิ้นลิ้นลิ้นงัวบ่แม่นสิ้นสิ้นงัวเด้อ
มันใหญ่กูดอกเลยมันก็บ่อ้า
Push it down. Push it down. No, push this way.
โอ้ไปแล้วคือเบียร์บอลเลยคือเบียร์บอลเลยเนี่ยโอ้เอาบักคุกขี่ไปขับไปเลยมอแล้วมอแล้วบักคุกขี่แล้วยังบนไก่สามว่าไม่มีเด้อกระหม่องมาทันเด้อ
See, now you get the char. You see the char?
อืม
You know?
Good. You messed the barbecue then.
กินลิ้นมันหาไปเอาจานมาให้เนี่ย
มันยากดอกอีละกินลิ้นนี่บ่พอแล้วเมื่อเมื่อไรกินลิ้นไอ้ต่อยเติม
โอ้คักคักคักบกวบบกวบเด้อลุงเด้อ
กินลิ้นนี่คักเนาะกินลิ้นนี่เนาะ
มันว่ามันว่าหัวอันนั้นหัวดองอยู่
เก่งเนาะลิ้นนี่เนาะ
อืม
สมน้ำหน้าบักลิ้นเลยเอาลิ้นลุงนี่หวะ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาลิ้นลุงสีใหม่ลุงเออว่าซั่นแน่มันทันสุกแล้วสมบ่เดี๋ยวนี้
มีหมากเดียวเท่านั้นนะเขาก็ยังมี
อันนี้แจ่วเด้อนี่แจ่วขี้แจ่วบีอันนี้นี่ อันนี้กำลังซอยลิ้น มาเด้อมากินลิ้นนำกันเด้อ
ลิ้นงัวเด้อบ่แม่นลิ้นคนได้
เออลิ้นงัวบ่แม่นลิ้นคน
ลิ้นคนมันพิเศษนะกินบ่ได้
ตัวนึงแหละไว้มันตู้ปี้ตัวใด
บ่ได้สุกแล้วผม
ไอ้นี่อย่ากินหลายได้ ขี้ข้านนะ กินปิ้งลิ้นเด้อมันเนี่ย แซ่บ ไปถ่ายรูปมา
ไม่หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยัง ลิ้นลิ้นงัวบ่แม่นลิ้นคนโอ้โอ้โอ้ เออ เอ้าคือยำบ่บ่คือบ่เว้า
นี่เด้อนี่ ปิ้งลิ้น
มันฮ้อนอีหล่ามันฮ้อน โอเคได้บ่
บาย
วางได้ โอ้ตัวนี้ไปก็ตัวใหญ่
End this
บ่ทันสุก
end this video.
อ้าวสิกินดิบซะบ่
At at Luva's house.
ลุงมาใส่สูทแวดปิ้งลิ้น
See you next video.
ใส่สูทแวดปิ้งลิ้น
Thank you for for watching.
ใส่สูทแวดบ่แม่นว่าเจ้าของงามเด้อให้เกียรติประชาชน
Bye. I see you next video. Don't best. Bye.
เขาฮู้ว่าโอ้ลุง